สาธุสาธุสาธุปุกปะเจตนามุงจะเจตนาเจตนาสมตันเปียทันสีเต็ง วางเตมาโรสะโลเตเสเพียวคำเตลูพรีที่เตลูเกลงเวงเตลูจัง ช่างว่าเตลูเสผิวเตตันตันป่านางเป็นกานาคำเล่งกาลีคุณขี้นางงำ คุณคำไว้สันโทท่านโตทากสิกลูหลังบ้านนางรัสานางยัดสมชู โลลูอาจอปวางเสาะคำกุนเนาคำเห่าเจตาโวดคำยัดหงหังองลางเอาบา ศาสนาสักซากสักกุยโทโจกุยอาเรนทากุยเลือง สิกเปิงหลังบาสัทเทอาน้อยสู้จอยอาเจอเลเฮยองชัง เลจางป่าลำเห่าอามลาลาตางากาลูสินผิวมีเมีย พระสิกทวาลังบาโลโชชาจิงจุคำโลอาตาสีเอ็นเท่าลาลาตาชาเอ็นเท่าพรีพรี สิกลูบาสิกตันเซสิกเลสิกเจงสิกเลงลังต้มสินธรรมสิกตันลังบาต้มศิละ สิกทวาลังบาสุวะอาเปสัทเทอาน้อยสุจอยอาเจอเมียสุโตเมาตะ อามะเมาครั้งเรื่องแท่งอาทาบอารับอาราสิกเปิงหลังบาทวาอาตัน สำอันกู้เจอเสียลุยกนุ่มเนอไทยเก้าปันเสพรีเตดาจาเตโยโลแกงที่เตรัก สักเตเซไปสิกองสังเจลังบาทเรียไปนี่ชีหอกี่มุนต้มทงมอง หอลองมุนต้มตะโรติงจิจิงคำตางาหอบัวปองเธอขอเสกยำโร ไปสิกเหมาะลังบ้าเจ้าสีเลเจ้าสริงเตมินเฮมินหองผู้มองผู้มู ปีตะกูเตรับเอินก่อนเอินใบบูไตสร้างกันอย่าหันตามาเท นิกเซนิกปันสิเดนหันอาเกียวโยโยซาซาย่ำเพกละบ้าคุณนางสิเฮ้ย